ตอนนี้มาถึงงาน ตลาดนัดสวนสุขภาพมุกดาหารแล้วนะคะ บรรยากาศคึกคักคึกคักนะคะคึกคักคลึกครื้นนะคะ นะ มีมากมายหลายอย่างเลยนะทุกคนมีดนตรีมีบูธขายของนะคะมีเวทีการแสดงด้วยนะคะ นะเดี๋ยว
ฝั่งนู้นเยอะ เมื่อกี้จานบอกว่าเจ๊กายบอกว่าเขาโทร
เป็นบรรยากาศแบบชิวๆชิวๆวันศุกร์นะคะ มีเวทีด้วยนะอ๋องานแหกหมานนั่นเองงานแหกหมานงานแหกหมานที่เคยมาวันครั้งที่แล้วนะคะ มีเวทีการแสดงของเยาวชนและก็กลุ่มอาชีพต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมไปทีละช็อตละช็อตนะคะ
ไม่ต้องเพิ่มคีย์
แหกหมานลานเล่นเกี่ยวอ๋อ งานแหกหมานเหมือนคราวที่แล้วอะค่ะ อันนี้น่าจะเป็นนักเรียน เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะจัดคนละรูปแบบเหมือนคราวที่แล้วนะงานแหกหมานคราวที่แล้วนั้นเป็นงานสรุปงานวิจัยนะคะแต่ตรงนี้เป็นงาน
ขอบคุณครับ
จำหน่ายสินค้านะอาหารการกินของกินของใช้ต่างๆนะทั้งนะของกินและสินค้าทางเกษตรนะคะเนี่ยของกลุ่มอาชีพต่างๆนะที่เขามาสัมมนากันเมื่อคราวที่แล้วนะงานแหกหมานครั้งที่หนึ่งคราวที่แล้วอันนี้เป็นงานแหกหมานอีกนะเป็นเวทีแหกหมานลานเล่นเที่ยวนะคะที่สวนสุขภาพมุกดาหาร
โอเคนะครับฟังเพลงกับพวกเราไปเรื่อยๆนะครับผม พวกเรามาจาก ที่ไหนครับ
จำไม่ได้แล้วน้ำเงินส้มเนี่ย
มาจาก โรงเรียนครับ รู้แล้ว เรามาจากที่ไหน
มาจากจุฬาภรณ์ครับ
โอ้น้ำเงินส้ม
จุฬาภรณ์ไหนครับ
เลยครับ
เอ้ย ผมเลิกชงแล้ว พวกเรามาจากโรงเรียน
จุฬาภรณ์ครับ
จุฬาภรณ์
ก็ได้ ไม่เล่นแล้ว
มุกดาหารนะคะเดี๋ยวพาเดินก่อนนะคะพาเดิน
โอเคฟังเพลงต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม
ก็จะมีนะจัดที่นั่งให้นะมีจัดที่นั่งให้เป็น นะที่นั่งฟางนะคะ สวยเดี๋ยวมีซุ้มอาหารสวยๆเดี๋ยวจะพาไปชมซุ้มอาหารสวยๆก่อนเนาะ
เพลงจากฟรีแฮนด์แล้วกันนะครับผมสักหนึ่งบทเพลงนะครับใครร้องได้ก็ ร้อง